หลังจากที่เฝ้ารอมานานครับ ในที่สุดก็มาสักที ASUS ROG ALLY X จะเป็นยังไงเล่นเกม work ไหม มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นก่อน ถ้าอยากรู้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Tech Hangout Channel เหมือนเดิมครับ ในที่สุดครับ ROG ALLY X ตัวนี้ก็อยู่ในมือเราเรียบร้อยอ่าหลังจากมีภาพหลุดออกมานู่นนี่นั่นสปุงสเปคหลุดออกมาตอนนี้ครับ อยู่ในมือผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันดีกว่าไป นี่เลยครับหน้าตาของเขาดูสิ นี่หล่อมากหล่อเหมือนเดิมเลย หน้าตาดูดีเหมือนเดิมครับ หลายคนอาจจะอยากรู้ครับว่า เอ๊ะ ตัว X เนี่ย มันมีอะไรเพิ่มเติม หน้าตามันเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวหน้าจอครับ หน้าจอยังเป็นขนาด เจ็ด นิ้วเหมือนเดิมนะ แล้วก็เป็นขนาด Full เอช ดี เท่าเดิมด้วย ความสว่างสูงสุดครับ ห้าร้อย nit แผงหน้าจอครับ เป็นแบบ ไอ พี เอส กระจกหน้าจอตัวนี้ครับ เป็น Gorilla Glass Victus ส่วน Refresh Rate ที่ให้มาครับ ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน และจอตัวนี้ครับ รองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync ด้วย ส่วนพวกปุ่มต่างๆครับยังคงคล้ายเดิมนะ ก็จะมีอนาล็อกมาให้ สอง อันตรงนี้ แล้วก็มีวงแหวน อาร์ จี บี เนาะ เราสามารถเปลี่ยนแปลง อาร์ จี บี ได้ใน Armoury Crate SE นะ เข้าไป setting กันได้ครับ แล้วก็ปุ่ม เอ เอ็กซ์ วาย บี ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าไม่มีไฟ อาร์ จี บี มาครับ ส่วนตรงนี้เขาจะเป็น D-pad หรือว่าปุ่มขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาเนาะ อันนี้จะเปลี่ยน detail ไปนิดนึง ลำโพงครับให้มา สอง ตัวรองรับ Dolby Atmos ตรงนี้นะ นี่เลย เสียงค่อนข้างดังเลย ไมค์ก็ยังมีมาให้ครับ ไมค์มี สอง ตัวนะ สอง จุดตรงนี้ซ้ายขวา แต่ว่าไม่มีกล้องมาให้เสียดายนะ ผมอยากได้กล้องแบบว่าที่มันสามารถสแกนหน้าได้ แบบปลดล็อกหน้าจอได้ ผมว่าถ้าเกิดว่าเอากล้องมาใส่ตรงนี้จะดีมากเลย ส่วน สอง ปุ่มตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start เหมือนในจอยปกติครับ แล้วก็ข้างล่างนี้จะเป็นปุ่มเรียก Armoury Crate เอส อี นี่ เราสามารถเข้ามาตั้งค่าต่างๆ ได้ครับในนี้ เดี๋ยวการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปพูดอีกทีหนึ่งขอพูดพวกดีไซน์อะไรอย่างงี้ให้หมดก่อนละกันเนาะ อีกด้านหนึ่งครับเป็นปุ่มนี่เลย select ปุ่มข้างล่างครับจะเป็นปุ่ม shortcut เราสามารถมา setting ได้ว่าเราจะเอาเมนูอะไรมาใส่ในนี้ครับ อย่างเช่นตรงนี้ผมเอาตัวปิดโปรแกรมแบบ Alternate เอฟ สี่ มาแบบหัวร้อนแล้วอยากเลิกเล่นเกมเร็วๆ ผมก็กดปุ่มนี้ปุ๊บ แล้วผมกดเหมือน Alternate เอฟ สี่ เลยครับ แบบจิ้มปุ๊บแล้วปิดเกมเลย หรือจะเป็นเลือกการใช้พลังงานต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ครับนี่เห็นไหม Silent Performance Turbo Manual เดี๋ยวนี้เราไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งไปที่อื่นก่อน พวกคีย์บอร์ด refresh rate หน้าจอ แล้วก็ตัวโชว์เดสก์ท็อปอันนี้สมมุติว่าเราเล่นเกมอยู่แล้วเราอยากจะกลับมาในหน้าเดสก์ท็อปเราแค่จิ้มตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะกลับมาหน้าเดสก์ท็อปเลย refresh rate อย่างที่ผมบอกไปครับ สามารถปรับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เห็นปะมันจะมี หกสิบ เฮิร์ตซ์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยก็อาจจะกินไฟมากขึ้นนิดนึง แล้วเราสามารถเลือก resolution หน้าจอได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราอยากจะประหยัดแบบนั้นเราก็มาเลือกแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี หรือถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นเกมฟินๆครับก็สามารถเปิดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนเดิมก็ได้ ถ้าเกิดจะ shutdown ครับเราก็แค่มากดตรงนี้ปุ๊บนี่มี shutdown ต่อไปครับมาดูด้านข้างกันมาดีกว่านี่ ตรงนี้ก็จะสลักคำว่า อาร์ โอ จี เอาไว้นะเท่ๆเลยครับมนๆตรงนี้โอ้ตรงนี้ดีมากเลยอะผมรู้สึกว่าแบบมันจับถนัดมือดีมันไม่มีเหลี่ยมอะไรอย่างงี้เนาะทางด้านซ้ายก็เหมือนกันครับแต่ไม่มีคำว่า อาร์ โอ จี เนาะสำหรับด้านข้างตัวนี้ครับการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดของเขาเลยก็คือเหลี่ยมสันมันจะหายไป จากเมื่อก่อนเหลี่ยมสันตรงนี้มันจะเป็นแบบเส้นขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปคู่กันมามันจะเป็นเส้นตรงนี้แล้วมันจะมีการหักมุมตรงนี้แบบเป็นเหลี่ยมๆอะแหลมๆอยู่ตรงนี้แล้วพอเราจับมันจะค่อนข้างเจ็บมือนิดนึงเนาะตัวนี้เขาเลยเปลี่ยนดีไซน์ใหม่คือแบบมนไปหมดเลยอาจจะดูไม่เท่เหมือนรุ่นแรกเนาะแต่ว่าการจับถือ feeling ดีมากดีจริงๆดีกว่ารุ่นแรกพอสมควรเลยข้างนี้ก็เหมือนกันนะนี่มี อาร์ โอ จี เหมือนกันแล้วตัวกิฟเนี่ยก็มนๆจับไม่เจ็บมือส่วนด้านบนนี่ครับก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดเลยก็คือตัว external จี พี ยู เนาะตัวนี้จะเปลี่ยนไปครับเพราะเขาเปลี่ยนมาเป็นพอร์ต Thunderbolt ให้อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะต่อการ์ดจอเพิ่มอะไรแบบนั้นเราสามารถเสียบผ่าน ยู เอส บี Type C ช่องนี้ไปได้เลยครับแบบนี้ผมว่าดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้ช่อง ยู เอส บี มาสองช่องไงสมมติว่าเราชาร์จเล่นเกมไปด้วยเนี่ยมันก็จะเหลืออีกช่องหนึ่งเอาไว้ให้เราเสียบแบบ hub หรือจะเสียบนู่นนี่นั่นอะไรของเราเพิ่มได้ตรงนี้ดีครับอัปเกรดมาดีมากถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นไฟสถานะครับสองดวงตรงนี้เนาะถัดมาอีกน้อยนึงเป็นเพิ่มลดเสียง feeling เหมือนเดิมใช้งานได้ดีเหมือนเดิมกระโดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งครับจะมีช่อง micro เอส ดี card มาให้หนึ่งช่องครับแต่ผมบอกก่อนเลยนะว่าอย่าเอาไปใส่เกมแบบบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมี เอส ดี card ตรงนี้เราก็เอาแบบหนึ่งเทมาใส่แล้วก็ลงเกมในนี้ได้เลยไม่ต้องแบบว่าไปลงใส่ เอ็ม ทู เผื่อ เอ็ม ทู เต็มแล้วอะไรแบบนี้ผมบอกก่อนนะว่าอย่าเพราะว่า speed ของ micro เอส ดี card เนี่ยมันช้าครับถ้าเกิดว่าคุณเอาเกมมาลงใส่ micro เอส ดี card นะเฟรมคุณจะร่วงมากแล้วคุณจะโหลดเกมช้าครับช่องนี้สำหรับผมเอาไว้โอนถ่ายวิดีโอสมมติว่าเราเล่นเกมอยู่เนี่ยแล้วเราแบบบันทึกหน้าจอไปด้วยเราก็สามารถเอาไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกอะใส่ใน เอส ดี card แล้วไปใส่คอมใหญ่ตัดต่อได้กระเถิบมาอีกหน่อยนึงครับเป็นแจ็ค สามจุดห้า เนาะเป็นแบบ combo ออกทั้งหูฟังและไมโครโฟนสุดท้ายตรงนี้ครับเป็นปุ่ม power แล้วก็มี fingerprint มาด้วยนะสามารถสแกนนิ้วตรงนี้ได้ต่อมาครับเป็นปุ่มที่สำคัญอีกปุ่มหนึ่งเลยก็คือ แอล บี กับ แอล ที ครับหรือที่เราเรียกกัน แอล หนึ่ง แอล สอง นั่นแหละนี่กดง่ายเหมือนเดิมเลยตัวนี้ผมรู้สึกว่าตัว แอล ที เนี่ยค่อนข้างจะนุ่มกว่าเดิมเลยนะกดง่ายกว่าเดิมมากเลยครับแล้วก็ตัว แอล บี เนี่ยสามารถกดได้ทุกตำแหน่งเลยตรงนี้เห็นปะกดได้หมดค่อนข้างใช้งานง่ายครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเหมือนกันนะเป็น อาร์ บี กับ อาร์ ที หรือว่า อาร์ สอง แอล สอง นั่นแหละมีตรงนี้เนาะโอเคครับต่อไปเรามาดูด้านล่างกันมั่งดีกว่าสำหรับด้านล่างครับจะสลัก อาร์ โอ จี ตรงนี้ไว้เนาะแล้วก็ Republic of Gamer เป็นเส้นแบบลุ้งๆอย่างนี้ นี่โคตรเท่เลย เอาออกไปเล่นข้างนอกเนี่ย ดูก็รู้ว่าเป็นเครื่องอะไรนะ คือแบบสัญลักษณ์เนี่ยมาเต็มมาก และตาโลโก้ตัวนี้ครับ ไม่ได้เอาไว้เท่ๆเฉยนะ เขาเป็นช่องระบายอากาศด้วย ที่จะดูดลมเย็นเข้าไปแล้วก็ปล่อยลมร้อนออกทางด้านหลังตรงนี้ นี่จะมี สอง ช่อง พัดลมครับมี สอง ตัวด้วยกันนะ ตัวพัดลมเนี่ยจะอยู่ สอง ตัวตรงนี้ แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปที่สุดของพัดลมเลยครับ คือมันเงียบ พัดลมเงียบขึ้นกว่าเดิมมากๆเลย อันนี้ขอชมครับ เพราะว่าปกติเนี่ยผมเล่นแบบพัดลม full ตลอดเวลา เพราะว่าผมต้องการแบบ performance ไง จากที่เล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เอ้ยพัดลมมันเงียบกว่าเดิมนะ ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะเพราะว่าตอน full load ผมแทบไม่ค่อยได้ยินเสียงพัดลมเลย อันนี้ถือว่าโอเคครับเรื่องพัดลม แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่เป็นฟังก์ชันเสริมตัว เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู นั่นเอง หรือว่าปุ่ม macro นั่นเอง สอง ปุ่มนี้ครับเราสามารถตั้งค่าได้ใน Armoury Crate เอส อี เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า setting ยังไง จะสังเกตได้ว่า เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู ตัวเนี้ยเล็กลงกว่าเดิมเยอะมาก ในตัว Ally ตัวแรกครับ มันจะเป็นปุ่ม เอ็ม วัน แบบใหญ่แบบใหญ่เบ้อเริ่มเลยแล้วปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่เราเล่นเกมอยู่เนี่ยเรากำลังจับเครื่องอยู่ แล้วด้วยความที่ปุ่มมันใหญ่เราก็จะลั่นครับ ทาง ASUS เขาก็เลยแก้ปัญหาครับนี่เอาเอาแบบเล็กๆเลย <laughs> ต่อให้กำแรงแค่ไหนก็กดไม่โดนนะ เราต้องเอื้อมนิ้วออกมากดนิดนึงถึงจะได้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับไม่มีอะไรเรียบๆ ในส่วนของงานดีไซน์เนี่ยเอาจริงๆผมอยากให้เพิ่มช่องตัวนี้มาใช้ C อะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นช่องอย่างอื่นก็ได้ที่สามารถเสียบชาร์จข้างล่างได้อะเพราะว่าตอนเราเล่นเกมอย่างเงี้ยเราเล่นเกมเราถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราเสียบสายชาร์จไปด้วยสายมันก็จะแบบอย่างเงี้ยเออมันแบบเกะกะนิดนึง ผมว่านะ ถ้าเกิดว่ามีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ครับ มันจะไปเหมือนกับพวก ROG Phone อ่ะเออประมาณนั้นผมว่าดี โอเคครับ ดีไซน์ประมาณนี้น่าจะครบถ้วนแล้วผมว่าการเปลี่ยนแปลงภายนอกไม่ค่อยเยอะครับ แต่ว่าเรื่อง feeling เรื่องการจับเนี่ยถือว่าดีขึ้น ต่อมาครับมาดูใน Armoury Crate เอส อี กันมาดีกว่า อันนี้ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่ามันเป็นจุดศูนย์รวมของการปรับแต่งเครื่องนี้เลย ตัวนี้สามารถปรับ power ในการใช้งานได้ขออนุญาตเสียบอะแดปเตอร์นะ เพราะว่าตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเล่นเกมแบบไม่เสียบอะแดปเตอร์เขาจะสามารถใช้พลังงานสูงสุดได้ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ ซึ่งความแรงมันก็จะ drop ลงมานิดนึง ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแบบเต็ม steam เราก็ต้องเสียบอะแดปเตอร์ นี่คุณจะเห็นตรงนี้นะครับ ผมปรับเป็น manual อยู่นะ มันจะ ยี่สิบห้า วัตต์ พอเสียบปุ๊บ เห็นปะขึ้นเป็น สามสิบ วัตต์เลย อันนี้ก็เป็นการเพิ่มความแรงง่ายๆเนาะเสียบอะแดปเตอร์ค้างไว้ครับสำหรับเรื่องการใช้พลังงานครับ เราสามารถปรับได้ ห้า แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยจะเป็นของ Windows ให้ Windows จัดการเอง หรือจะเป็น Silent แบบเงียบประหยัดพลังงาน ก็เถิบมาเป็น Performance ครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่ค่อนข้างแรงขึ้นมาแล้ว แต่ว่ายังไม่สุด ส่วนตัว Turbo เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบสุดแล้ว ปรับสุดแล้ว พัดลมต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ full load อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่พอใจครับ คุณมาที่ manual เหมือนผมนี่ นี่ Manual ครับเราลากเลย สามสิบ วัตต์ สี่สิบห้า วัตต์ ห้าสิบสาม วัตต์ คือแบบว่าอะไรกินไฟได้เท่าไหร่ ปรับ max หมดเลย และที่สำคัญคือเราสามารถมาปรับรอบพัดลมได้ครับ แบบจูนเป็นอย่างนี้เลยนะ ผมปรับแบบว่าถึงอุณหภูมิ เจ็ดสิบ เนี่ย คุณวิ่งร้อยไปเลย แล้วถ้าถามว่า manual กับเทอร์โบเนี่ย ประสิทธิภาพต่างกันไหม ผมบอกเลยว่าต่างแต่ต่างนิดเดียว เดี๋ยวให้พูดตอนที่เราพูดถึงเรื่อง performance เนาะ อีกอันนึงที่ผมรู้สึกว่าคุณควรจะรู้ก็คือ จี พี ยู setting ตัวนี้ มันจะอยู่หน้าเดียวกับไอตัวปรับพลังงานนั่นแหละ แต่อยู่ข้างล่างเห็นไหมผมอยากให้คุณดูจุดนี้ครับ นี่ที่มันขึ้นแปดกิกเนี่ย อันนี้คือแรมของการ์ดจอครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแรมเท่าไหร่นะ มันมีตั้งแต่หนึ่งกิกยัน สิบหกกิกเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแรมของการ์ดจอเนี่ย มันคือการไปใช้แรมระบบ แรมเครื่องนี้ให้มา ยี่สิบสี่กิก ถ้าเกิดว่าเราเลือกแปดกิก แรมระบบเนี่ยจะเหลือแค่ สิบหกกิกเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นครับผมว่าแปดกิกเนี่ยกำลังดี แนะนำให้ปรับแปดกิกดีกว่านะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปรับไป สิบหกกิกเนี่ยมันก็แทบไม่ช่วยอะไรครับ เพราะว่าพลังในการประมวลผลมันก็มีประมาณเนี่ย ถึงคุณจะมีแรมแบบร้อยกิกพันกิกก็เถอะมันก็เท่านั้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ต่อไปครับ Aura Sync ดีกว่าเนาะนี่เราสามารถมาปรับค่าสีต่างๆได้เลย ไฟ อาร์ จี บี ตรง O-ring ตัวนี้เนาะเราปรับได้ หรือถ้าเกิดว่าเราต่อคีย์บอร์ดแยกต่อเมาส์แยกของ ASUS เนี่ยมันจะ sync กันทำให้ไฟ อาร์ จี บี เนี่ยไปพร้อมกันได้ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้ครับก็จะเป็นการเลือก shortcut เนาะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาอะไรขึ้นมาเป็น shortcut ตรงนี้เนาะชื่อจริงๆของเขาชื่อ Command Center แต่ผมรู้สึกว่าผมเรียก shortcut ง่ายกว่า เพราะมันเป็น shortcut จริงๆ <laughs> ขออนุญาตเรียก shortcut นะ อัปเดต Windows ก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้ครับ Update Center สำหรับ Audio ครับเราเข้ามาในนี้แล้วเราก็มาเปิดพวก Noise Cancelling ให้ไมค์ได้ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมกับเพื่อนเนาะเข้า Discord แล้วบางทีมันอาจจะมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของจอยหรือเสียงพัดลมข้างหลัง เพื่อนอาจจะรำคาญได้ครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถมาเปิด Noise Cancelling ของไมค์ได้เลย และอันสุดท้ายครับที่ผมจะพาไปดูก็คือ Control Mode เนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมครับมันจะมาที่โหมด Gamepad ถ้าเกิดว่าอยู่ที่ Desktop เนี่ยมันก็จะมาที่โหมด Desktop โอเคเราเข้าไปดูที่ Gamepad Mode ดีกว่าเนาะปึ๊บเข้าไปใน Config นี่ครับเราสามารถ setting ได้ทุกคนว่าจะให้ปุ่มอะไรเป็นปุ่มอะไร เราเปลี่ยนได้หมดเลย เปลี่ยนได้แม้กระทั่งความ sensitive ของจอยอนาล็อกทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกดค้างปุ๊บอย่างเงี้ยอาจจะอยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ คุณจูนเองได้เลยครับ ซ้ายขวาจูนได้หมด แม้แต่ trigger คุณก็สามารถจูนความ sensitive ได้อ่าบางคนอาจจะเล่นเกมยิงอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าตอนเรายิงอ่ะมันจะต้องกดลึกเกินไปใช่ไหมเราสามารถมาปรับให้มันเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างงี้ก็ได้ครับ เราก็จะใช้ระยะการกดนิดเดียว กดนิดเดียวแล้วยิงเลยอะไรแบบนี้มันก็จะช่วยในการ reflex การยิงต่างๆได้ดีขึ้น ก็มาจูนกันได้ Vibration ตัวนี้ครับสามารถปรับได้ หรือบอกเลยว่าตัวนี้มี Vibration นะ ตอนเล่นเกมอะไรแบบนี้ตัวเครื่องจะสั่นเหมือนจอยเกมนั่นแหละ แล้วก็นี่ครับตัวนี้มี gyro ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมแบบเกม พับจี แบบเนี้ยคุณสามารถใช้ gyro ในการเล่นได้อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู และ gyro เนี่ยบอกเลยว่าดีมาก gyro ค่อนข้างตรงนะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเล่นเกมที่ใช้ gyro เนาะตัวนี้ก็เหมาะ อันสุดท้ายครับที่ผมอยากจะพูดแยกก็คือนี่เลย ปุ่ม เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู ปุ่มนี้ครับคุณจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะ ตัวผมมาเลือกเป็นเปิดปิด gyro ไว้ เพื่อแบบว่าตอนที่เรายิงเนี่ยเราก็กดเปิดปุ๊บแล้วเราก็พรืดเลยเอออะไรแบบนี้ก็สะดวกดีครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Armoury Crate SE เนาะส่วนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดก็สามารถไปดูเองกันได้ครับ เพราะว่าเอาจริงถ้าพูดทั้งหมดเนี่ยสามชั่วโมงก็ไม่น่าจะจบเพราะมันเยอะมากมันเยอะมากจริงๆครับ เอาแบบที่สำคัญสำคัญดีกว่าเนาะโอเคครับสำหรับพวกการใช้งานดีไซน์ต่างๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ข้างในอะไรแบบนี้ผมว่าเราพูดไปหมดแล้ว ต่อมาครับเรามาพูดถึงสเปคกันบ้างดีกว่า นี่สำหรับสิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดเลยครับ ที่ผมชอบมากอันดับหนึ่งของเครื่องนี้เลยก็คือ เรื่องแบตเตอรี่สำหรับ ASUS ROG ALLY X ตัวนี้ครับ ให้แบตเพิ่มมาจากรุ่นก่อนถึง สอง เท่าด้วยกัน ตัวนี้ครับมีความจุแบตอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ฮาวหมายความว่าเราสามารถเล่นเกมได้ยาวนานมากกว่ารุ่นก่อนครับ อันนี้ถือว่าโอเค ต่อมาครับสิ่งที่อัปเกรดเพิ่มก็คือเรื่องของแรม ซึ่งตัวนี้ครับจะให้แรมมาถึง ยี่สิบสี่ กิกด้วยกัน ถามว่าแรมเยอะมันดียังไงใช่ไหมแรมเยอะเราก็สามารถแชร์ไปให้การ์ดจอได้เยอะไง และแรมที่ให้มาตัวนี้ครับเป็นแรม แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ bus เจ็ดพันห้าร้อย โหดมาก แรมแรงมาก และก็เหมือนเดิมครับไม่สามารถอัปเกรดแรมได้เนาะ แรมตัวนี้มันฝังอยู่ในบอร์ดเลย ต่อมาครับสิ่งที่อัปเกรดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความจุนั่นเอง ตัวนี้ครับให้ เอส เอส ดี เอ็ม ทู พี ซี ไอ อี Gen สี่ มาที่ หนึ่ง เทราไบต์ และผมจะบอกว่า เอ็ม ทู ตัวนี้ครับเราสามารถถอดอัปเกรดได้นะ ถ้าเกิดว่า หนึ่ง เทราไบต์มันไม่พอครับ คุณก็ซื้อ สอง เทราไบต์ สาม เทราไบต์มาใส่ได้ ขนาดของ เอ็ม ทู ตัวนี้ครับจะเป็นไซส์ สองสองแปดศูนย์ ในส่วนของ ซี พี ยู และการ์ดจอครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะ เขาให้ เอ เอ็ม ดี Ryzen สี่ วัน Extreme สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร Zen สี่ มี แปด core สิบหก thread มี cache มาให้ ยี่สิบสี่ เมก ซี พี ยู boost สูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ สำหรับการกินไฟเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดถึงสามสิบ วัตต์ สำหรับผลการทดสอบครับผมทดสอบด้วย Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม การทดสอบครั้งแรกครับผมจะทดสอบในโหมด Turbo นะ multi-core ครับจะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คะแนน ส่วน Single Core ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน และในโหมด manual ที่เราปรับสุดครับ ความแรงของเขาครับจะทะลุ หมื่นห้าพัน เลย <laughs> ก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะ ถามว่าเพิ่มมาเยอะไหมมันก็ไม่หรอก แต่มันก็เพิ่มใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าใครอยากแรงก็ไปปรับ manual ได้ ไปที่ส่วนของการ์ดจอกันบ้างครับ อย่างที่เรารู้เนาะว่าการ์ดจอตัวนี้มัน on ซี พี ยู หรือที่เราเรียกกันว่า เอ พี ยู นั่นแหละ การ์ดจอที่ให้มาครับ ก็คือ เอ เอ็ม ดี Radeon Graphics อาร์ ดี เอ็น เอ สาม ซึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นครับว่าแรมเนี่ยเราสามารถเพิ่มให้เขาได้ เพราะว่าเขาใช้แรมระบบ รองรับการประมวลผล แปดจุดหก teraflop ตัวการ์ดจอตัวนี้ครับจะมี สิบสอง core boost speed ของเขาครับจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน และแน่นอนครับผลการทดสอบผมทดสอบด้วย ทรี ดี Mark Time Spy ครับจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสิบสี่ คะแนนในโหมด Turbo ส่วน manual ครับจะได้เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่งเป็น สามพันห้าร้อยหกสิบเก้า คะแนน Fire Strike ในโหมด Turbo ครับจะได้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วนในโหมด manual ครับจะได้อยู่ที่ แปดพันหนึ่ง ร้อยหนึ่ง คะแนนครับ ก็แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะ จากที่ผมลองเล่นดูครับ ผมได้ตัวนี้มาประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะ ผมลองเล่นหลายเกมเลย อย่างเกมแรกครับ เกมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือเกมหงอคง ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกยังไง ผมเรียกไอ้ตัวนี้ว่าหงอคงอย่างเดียว ผมเล่นบนความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ แล้วก็ Preset เนี่ยปรับ Low Ray Tracing ก็ Off แล้วก็ เอฟ เอส อาร์ เนี่ยผมเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Frame Generate On Frame Rate ที่ได้อยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เฟรมครับ คือจะบอกก่อนว่าสามารถปรับแบบพวก Ultra ปรับอะไรอย่างนี้ มันปรับได้ไหม ปรับได้ครับ แต่ว่ามันเล่นลำบาก มันจะเหลือแบบเฟรมน้อยมาก เพราะฉะนั้นครับ ผมจะเน้น หนึ่งพันแปดสิบ พี Low เป็นส่วนใหญ่นะ หลายๆเกมในเนี้ยจะปรับ Low หมด เพราะว่าด้วยความที่เครื่องมันแค่เนี้ยครับ คุณจะไปหวังแบบโห Full เอช ดี Ultra อะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ คือพลังงานมันก็มีจำกัด พื้นที่มันก็มีจำกัดเนาะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนิดนึงนะ ผมว่าได้ประมาณเนี้ยถือว่าสุดยอดมากแล้ว หรือถ้าเกิดว่าอยากเล่นลื่นกว่านั้นครับ ให้ปรับเป็น เจ็ดสองศูนย์ พี หรือ เอช ดี นั่นแหละ frame rate ก็จะเพิ่มมาประมาณ สามสิบห้าถึงห้าสิบ เฟรมครับ แต่ประมาณเนี้ยเล่นได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เกมใหม่ล่าสุด Unreal Engine ไฟว์ ด้วย หรือจะเป็นเกมแนวเดียวกันเป็นรุ่นพี่เนาะก็คือ Elden Ring นั่นเอง ผมปรับ หนึ่งพันแปดสิบ พี Preset แบบ Low Ray Tracing Off Frame Rate จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เฟรมด้วยกัน ถ้าเกิดว่าเล่นบนความละเอียด เอช ดี ครับ จะได้อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า หกสิบ ก็คือแบบลื่นเลย เกมนี้ครับ frame rate สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะสำหรับ Elden Ring เรียกได้ว่าสบายๆนะ สบายๆ ตีบอสกันมันๆ แน่นอน หรือเกมหนึ่ง Triple A ครับ อย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด แน่นอนครับว่า Preset เราปรับ Low เนาะ Ray Tracing เรา Off เอฟ เอส อาร์ ครับ ผมปรับ Quality Frame Generation Off ผมจะบอกก่อนว่าเกมเนี้ยปกติมันจะเปิด Frame Generation ไม่ได้นะ เราต้องไปลง mod อันนี้ขอพูดในส่วนของปิด Frame Generate ก่อนละกัน Frame Rate ของเขาครับจะอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด เฟรมโดยเฉลี่ยนะจาก benchmark ของ Cyberpunk ต่อไปครับเกม Triple A อีกเกมหนึ่งก็คือ Hogwarts Legacy สำหรับเกมนี้ครับสามารถลง mod ได้เหมือนกันนะ แต่ในส่วนนี้ผมไม่ได้ลง Preset ครับจะปรับเป็น Low Ray Tracing Off เหมือนเดิม เอฟ เอส อาร์ ครับปรับ Quality Frame Rate จะอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับ เอฟ เอส อาร์ เป็น Ultra Performance เนี่ย frame rate จะพุ่งขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า เฟรมเลย เรียกว่าลื่น หรือถ้าเกิดว่าใครเอาไปเล่นเกมยิงครับ อย่าง พับ จี เนาะผมปรับแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี Preset เนี่ย Low หมดเลย frame rate จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรมกันเลยทีเดียว และที่สำคัญคือสามารถใช้ gyro ได้ทุกคน <laughs> คือจะบอกว่าการเล่นเกมด้วยจอยครับ ในเกม พับ จี เนี่ยมันเสียเปรียบมาเสียเปรียบเมาส์คีย์บอร์ดมาก เพราะฉะนั้นครับเรามี gyro มาช่วยอีกนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะผมลองไปเล่นมาแล้วแตกผมแตกอย่างเดียว ยิงใครไม่ได้เลย แต่พอมี gyro เข้ามาครับก็ก็พอยิงได้อยู่อ่ะหรือจะเป็นอีกหนึ่งเกม Triple A ครับแต่เก่าหน่อยเนาะอันนี้ก็คือเกม Assassin's Creed Valhalla ปรับ preset แบบ Low ครับแล้วก็ เอฟ เอส อาร์ เนี่ย on เฟรมเฉลี่ยของเขาอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด เฟรมครับก็ถือว่าโอเคนะเล่นลื่นนะ ห้าสิบเจ็ด เฟรม และสุดท้ายครับกับเกมออนไลน์เกมเดียวที่ผมหยิบมาวันนี้ก็คือ Genshin Impact ซึ่งจะบอกว่าเกมเนี้ยช่างเหมาะกับเครื่องนี้เหลือเกิน ใครที่กำลังรอเกม Genshin Impact ลงเครื่อง Switch ครับ ผมบอกเลยไม่ต้องรอมันไม่ลงแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นเกม Genshin Impact บนเครื่องแบบพกพาแบบนี้ครับ ผมแนะนำให้คุณซื้อเครื่องนี้ <laughs> แล้วจะบอกว่าเกมเนี้ยเหมาะกับเครื่องนี้มากเลยนะ เพราะว่าผมปรับแบบ High ครับ เล่นบนความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี frame rate ที่ได้ครับอยู่ประมาณ ห้าสิบหกถึงหกสิบ เฟรม <laughs> ลื่นๆมาก คนที่เป็นแฟนเกม Genshin Impact เนาะจะฟินมากดูหน้าผมดิ โคตรมีความสุขอะเออจริงๆ คุณสามารถเล่น waifu ของคุณได้ทุกที่ทุกเวลาด้วย ฟิน ส่วนเรื่องของการใช้พลังงาน จากที่ผมลองเล่นไป หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย แบตลดไปแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ หมายความว่าแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะเล่นได้ประมาณ สอง ชั่วโมงกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องเสียงครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันนิดนึงนะกันว่าเสียงเป็นยังไงนะ โอเคครับสำหรับเรื่องเสียงก็ต้องบอกเลยว่าเสียงแหลมเนี่ยชัดมาก <laughs> เสียงแหลมนำมาเลยครับ แล้วก็มีกลางอยู่นะ แต่ว่าเบสเนี่ยค่อนข้างจะเบานิดนึง เข้าใจได้ครับว่าพื้นที่มันมีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆลำโพงมันก็ไม่ค่อยใหญ่เนาะสำหรับเรื่องน้ำหนักตัวนี้ครับ หนักแค่ หกร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมเท่านั้นครับ รู้สึกว่าจะหนักกว่ารุ่นก่อนประมาณหลัก สิบ กรัมอะหนักกว่าไม่เยอะครับ แต่ว่าแบตเพิ่มขึ้น สอง เท่านะ และสำหรับระบบปฏิบัติการครับ ตัวนี้ให้ Windows สิบเอ็ด มา แล้วก็มี Xbox พี ซี Game Pass มาให้ สาม เดือนครับ สามารถไปโหลดเกมกันได้เลยสำหรับเรื่องของประกันครับ เขาให้ประกัน สอง ปีแบบ global มา และ สอง ปี Carry in Warranty สำหรับเรื่องประกันครับก็ค่อนข้างหายห่วงเนาะ ใครซื้อเครื่องไปก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย สามารถส่งเคลมได้สำหรับเรื่องราคาครับ ASUS ROG ALLY X ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วสำหรับใครที่อยากจะได้ ASUS ROG Ally รุ่นก่อนก็สามารถซื้อได้ครับ ตอนนี้คือน่าสนใจมากเลย เพราะว่าจากราคาเต็มของเขาเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เขาลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าใครมีงบแบบ สองหมื่น จริงๆ แล้วแบบอยากได้เครื่องพกพาแบบเนี้ยผมว่าเหมาะนะ โอเคครับ ประมาณนี้ดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ ก่อนจะไปครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสและ ASUS ROG ALLY X ตัวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย